สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำกล้วยเล็บมือนางอบแห้งแบบง่ายๆ ซึ่งมีอ้อยไปได้กล้วยเล็บมือนางจากตลาดมานะคะ มีราคาถูกมากๆ มีอ้อยเลยซื้อมาหลายหวีเลยค่ะ บวกกับมีอ้อยชอบทานกล้วยเล็บมือนางตาก แต่ช่วงนี้ที่มาเลเซียแดดไม่ค่อยมีนะคะ มีอ้อยจึงนำไปอบแทน ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ต้องนำกล้วยเล็บมือนางที่สุกเหลืองประมาณนี้นะคะ และปอกเปลือก และดึงเอาใยเส้นสีขาวๆที่ติดอยู่บนเนื้อของกล้วยออกด้วยนะคะ หลังจากที่มีอ้อยทำการลอกปอกเปลือกและเอาใยออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะจัดเรียงบนถาดที่มีกระดาษรองอบอยู่ ปริมาณจำนวนของกล้วยท่านผู้ชมสามารถกำหนดเองได้แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยค่ะ มีอ้อยนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่างปิดพัดลม ใช้เวลาในการอบประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากที่ผ่านเวลาไปแล้ว 2 ชั่วโมงครึ่ง มีอ้อยนำออกจากเตาอบ และกลับด้านของกล้วยทุกชิ้นเลยค่ะ หลังจากที่ทำการกลับด้านครบทุกชิ้นแล้ว มีอ้อยนำเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่ง อบด้วยไฟที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่างปิดพัดลม เป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งเช่นกันค่ะ หลังจากที่อบ 2 ชั่วโมงครึ่งเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะนำใส่ลังถึงหรือชั้นนึ่งนะคะ มีอ้อยจะไม่ได้พักกล้วยให้เย็นก่อนนะคะ แค่มือสัมผัสกล้วยได้โดยที่ไม่ร้อนมือ ก็สามารถหยิบกล้วยลงใส่ชั้นนึ่งได้เลยค่ะ มีอ้อยตั้งหม้อใส่น้ำประมาณ 3/4 ของหม้อนะคะ เปิดไฟแรงรอจนน้ำเดือด เติมใบเตยพอประมาณ พอดีมีอ้อยมีใบเตยเหลือจากช่องฟิตนะคะ มีอ้อยจึงนำมาใช้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดจะไม่ใส่ใบเตยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นทำการนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15 นาที หลังจากที่ทำการนึ่ง 15 นาทีผ่านไปแล้วปิดไฟค่ะ และมีอ้อยจะเปิดผ้าและพักทิ้งไว้ให้อุ่น หลังจากที่พักกล้วยจนอุ่นแล้ว มีอ้อยจะนำไปใส่จานเพื่อให้เขาเย็นตัวมากขึ้น และมีอ้อยเห็นว่ายังไม่แห้งดีสำหรับมีอ้อยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบแบบนี้ก็สามารถทานได้เลยค่ะ แต่มีอ้อยต้องการให้มีความแห้งมากกว่านี้ มีอ้อยจึงนำเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ไฟที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เปิดไฟบนไฟล่างปิดพัดลม เป็นเวลา 1 ชั่วโมง หลังจากที่ทำการอบผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง มีอ้อยนำออกจากเตาอบและพักทิ้งไว้ให้เย็น เมื่อกล้วยเย็นตัวลงแล้วนำออกจากถาดเพื่อจัดใส่จานหรือภาชนะ พร้อมเสิร์ฟสามารถรับประทานได้เลยค่ะ หลังจากที่อบนะคะ กล้วยจะมีรสชาติหวานหอมของกล้วย และจะมีความเหนียวหนึบเล็กน้อย ถ้าหากท่านผู้ชมชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ